สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินป่ากันอีกแล้วนะ ป่านี้เราก็ยังไม่เคยพาทุกคนมานะคะ ก็เป็นป่าน้ำตกอีกแห่งหนึ่งนะที่สวยมากๆเลย เส้นทางนี้นะคะก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะเดินนะคะไปที่น้ำตกนะ พามาดูบรรยากาศรอบๆนะว่าเป็นยังไง ข้างทางนะคะก็จะมีลำธารเล็กๆและที่เห็นอยู่ลิบๆนั่นก็คือกระเทียมป่านั่นเองนะทุกคน เกิดอยู่ข้างๆริมลำธารนะ มีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้ภารกิจของเรานะคะ นอกจากจะพามาเดินป่าสนุกสนานกันแล้วนะ เราก็จะพาทุกคนมาเก็บกระเทียมป่าด้วยกันค่ะ เพราะช่วงนี้นะคะน้ำเริ่มมาเยอะมากๆแล้วนะ เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะซึ่งหนาวมากๆเลยฝนก็ตกเกือบจะทุกวันแล้วนะคะ ช่วงนี้ เราก็จะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศรอบๆไปด้วยกันนะคะ ระหว่างทางที่เราเดินนะ ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ เราอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ กระเทียมป่าที่เห็นนี้ก็เป็นกระเทียมป่าของประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเกิดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ยาวจนไปถึงสปริงนะคะ หรือว่าฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะค่ะก็พาทุกคนเดินมาถึงจุดชมวิวจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลย ช่วงหน้าหนาวนะคะของที่นี่นะคะ ที่ออสเตรเลียเราว่าเป็นช่วงที่น่าที่จะมาชมน้ำตกที่สุดเลยนะเราว่าเพราะว่าน้ำเขาก็จะหลากนะ น้ำเยอะฝนก็จะตกทุกวันนะคะ เราก็จะเห็นความงามของธรรมชาตินะคะ แบบที่ทุกคนเห็นแบบนี้เลยค่ะพามาดูจุดชมวิวจุดนี้กันบ้างนะคะ อยู่ในมุมสูงนะ เราก็อยู่ด้านบนน้ำตกนะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำตก ส่วนข้างๆก็จะเป็น หินนะคะต่างๆนานาเลย เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะคะ ทางก็จะชันมากๆเลย แล้วก็ลื่น ก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากๆเลยนะคะในการเดินป่าครั้งนี้ ค่ะมาถึงแล้วนะ เราก็จะ พักตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูกระเทียมป่านะ ว่าเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เราเคยพาทุกคนไปเก็บกระเทียมป่ากันแล้วนะ รอบหนึ่งใครจำได้มั่ง ป่าที่แล้วนะคะ ก็เป็นป่าน้ำตกเหมือนกันนะ แต่ว่าคน คนละป่ากับป่านี้เลย ส่วนป่านี้นะคะ เรา คิดว่ากระเทียมที่นี่จะมีค่อนข้างเยอะมากนะ แล้วก็คนก็ไม่ค่อยมานะ คนน้อยมากๆเลย ก็เก็บได้สบายใจเลยนะ วิธีเก็บกันนะคะ ก็เด็ดๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีหญ้ามีอะไรปนมาด้วยนะ ก็ ค่อยนำไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็ค่อย ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เอาเศษยงเศษหญ้าออกให้หมด ค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคน มาชมกระเทียมป่าอีกจุดจุดหนึ่งนะ ที่เราชื่นชอบมากๆเลย ก็ต้องเดินลัดเลาะริมลำธารอย่างนี้นะ ข้างๆก็จะเห็นกระเทียมป่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เส้นทางที่เราเดินมานี้นะคะ ก็อยู่ริมลำธารเลยนะ เดินค่อนข้างง่ายนะคะ เป็นเส้นทางเรียบนะ ไม่ต้องปีนเขา เดินสบายมากๆเลยนะ เส้นทางนี้ เราก็จะพาทุกคนเดินนะคะ ชมธรรมชาติกันไปเพลินๆนะ เดินป่าก็ให้อะไรเราหลายๆอย่างนะทุกคน ให้ความสงบนะคะ แล้วก็เติมพลังนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ เวลาเราเหนื่อย หรือเวลาเรา มีความเครียดๆเกี่ยวกับเรื่องงานหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ มาชมธรรมชาติ ฟังเสียงน้ำตกนะคะ แล้วโบนัสก็คือได้มาเก็บกระเทียมป่าอย่างที่เราทำนะ มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะ ที่เราสามารถเลือกที่จะทำได้นะ เราว่าความสุขของแต่ละคนนะคะ ที่พยายามจะแสวงหามันนะคะ ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันออกไป ความสุขของเรานะคะ หาได้ง่ายๆเลย แค่มาเดินป่านะคะ ชมธรรมชาติ ฟังเสียงนก เห็นต้นไม้เยอะๆนะคะ มีความเป็นสีเขียว แค่นี้เราก็มีความสุขมากแล้วล่ะค่ะ